โอเคแล้วครับผมสวัสดีคนดูที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับอยู่กับผมเอง Lumiair นะครับผมนะก็ผม stream ทุกวันนะครับเวลา1ทุ่มจนถึง4ทุ่มนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นด้วยกันนะครับสามารถเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับผมนะก็อย่าลืมมาเล่นด้วยกันนะครับเดี๋ยวมาเจอกันนะครับผมนะโอเคไปชมความสนุกในตัวเกม กันได้เลยนะครับ โอเคครับผมกราบสวัสดีคนดูนะครับอยู่กับผมเอง Lumiair ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมของ All Star Tower Defense นั่นเองนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมนะผมก็มีตัวของ Star Pass นะครับหนึ่งตัวที่อยากลองเล่นลองรีวิวดูนะครับแต่ก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้รีวิวเลยนะครับมันจะเป็นเจ้าตัวของ จอมมารบูนั่นเองนะครับนี่จะเป็นเจ้าตัวนี้นะตัวอ้วนๆแบบนี้นะครับซึ่ง ผมเนี่ยยังไม่ได้ลองเล่นลองรีวิวเลยนะว่าตัวมันเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็ตัวมันเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะผมดูก่อนต้องนะไหนวะ นี่นะครับเอาไปใช้ผิดตัว <laughs> นึงนะมันน่าจะต้องเป็นอีกร่างหนึ่งนี่มาผมดูก่อนนึงนะตัวค่อนข้างเยอะนะครับเลื่อนไม่ค่อยเจอเลยนี่จะเป็นตัวนี้นะครับจอมมารบูนะเป็นธาตุมืดนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถวิวัฒนาการได้นะครับเนี่ยมีลูกแก้วเนาะ นะครับในคลิปนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวจอมมารบูกันนะครับในเกมพาร์นั่นเองนะครับนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราวิวัฒนาการกันเลยดีกว่านะจ๊ะไป นี่นะครับก็จะกลายเป็นจอมันบูร่าง แบ็คร่างดำนะครับแต่ก็เปลี่ยนธาตุด้วยหรือเปล่าไม่รู้ ไม่แน่ใจนะครับนี่เอาดูอีกที นะครับน่าจะอีโวได้อีกขั้นหนึ่งนะนี่วิวัฒนาการได้อีกขั้นหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นสุดท้ายนะครับของจอมันบูแล้วนะครับก็ใช้เป็นเจ้าตัวของ ลูกแก้วจอมันบูนะก็ สามารถมารับได้ใน Star Pass นะครับเวล100นะอันนี้ขั้นสุดท้ายนะครับ โอเคเราอีโวกันเลยดีกว่านะจ๊ะไป นี่นะครับผมนะก็จะเป็นจอมันบูแบบนี้นั่นเองนะครับก็เป็นจอมันบู7ดาวนั่นเองนะครับ นะก็เป็นอะไรที่เท่ๆประมาณนี้นั่นเองนะครับ มาโอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นลองรีวิวกันเลยดีกว่านะจ๊ะว่าจอมันบูเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับนะ ก็คือเริ่มแรกมาไม่ได้อัพไม่ได้อะไรนะครับเวล1นะ damage อยู่ที่ 38K นะครับระยะอยู่ที่40นะครับแล้วก็ความเร็วอยู่ที่5นั่นเองนะครับจอมันบูเนาะ เอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูเอ้ยนี่ตอนเกาะไล่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเท่นะเป็นเอฟเฟกต์ไฟจอมันบูนั่นเองนะครับ ผมเห็นว่าคนใช้ค่อนข้างเยอะนะจอมันบูเนี่ย น่าจะเอาไปหยุดมอนหรืออะไรสักอย่างนะครับผมก็จำไม่ได้นะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เอ้ย infinity อยู่ไหนวะinfinity ไหนอ๋ออยู่นี่ไป โอเคเอาเป็นด้านน้องไก่ละกันนะจ๊ะ เอ้ยผมเอาตัวเงินมาบอกว่าโอเคเอามานะครับ โอเค ไป โอ้โหเริ่มเกมมานะครับจอมันบูผมนี่ล่อไป 15K เลยนะครับผมวางแทบไม่ได้กันเลยทีเดียวนะ ก็ต้องวาง ไอ้นี่ไปก่อนนะครับตัวอะไรนะ เอาเป็นตัวอะไรดีวะทุกคนไอ้นี่แล้วกันนะวางตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับไป กดคูณ2นะครับผมนะ โอเคจะได้แบบเร็วๆนะก็เดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มเงินฟาร์มเงินก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ผมมีเงินพอที่จะ ไอ้นี่จอมันบูได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกัน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการฟาร์มเงินมาระดับหนึ่งนะครับโอเคตอนนี้ก็มีวางจอมันบูละนะครับตอนนี้ระยะจอมันบูก็ประมาณหนึ่งนะไป นี่โอ้โห จอมันบูโคตรเวอร์นะครับเป็นพลังพ่นออกไปนะทำไมมันดูค้างวะ ทำไมพลังมัน ฮะมึงพลังนานจังนะเฮ้ย ฮะ มันค้างบอกว่าทุกคนนี่ผมไม่แน่ใจว่าขายที มันพลังค้างอ๋อมาแล้ว เฮ้ยผมตกใจเลยขออีกทีแล้วกัน พลังมันค้างบอกวะทำไมมันดูแบบเวอร์จังทุกคน มันแบบมันปล่อยนานมากเลยอะนะครับตูมโหพลังไม่โคตรเวอร์ ขอขายตัวนี้ไม่ได้นะผมว่าขายไอเซนก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับผมนะจอมันบูพลังผมนะโอ้ยก็นานอยู่นะครับอัพขั้นต่อไปนะครับใช้ 5K นะเปลี่ยนท่าด้วยหรือเปล่าลองดูกันนะครับ ตูมอ๋อไม่ได้เปลี่ยนท่านะครับแต่มี skill ออกมานะครับอัพเข้าต่อไป 5K เหมือนเดิมนะครับผมนะ แล้วก็กลายเป็น damage ที่ 776K นะครับแล้วก็ระยะ cooldown เพิ่มขึ้นนะระยะ 90 นะครับแล้วก็นี่ท่าใหม่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะลองกดดูนะครับตุ้มครับอ๋อเป็นท่าใหม่นะครับผมเป็น Circle LE หรือเปล่านะเป็นแบบโดนมูมูนะครับนะพ่นออกมาแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ damage อัพขั้นต่อไปนะครับผม damage เด้งไปที่ 476K เลยทีเดียวนะครับผมตุ้มนะครับ นี่นะ โคตรเท่นะครับ แล้วก็อีกขั้นหนึ่งนะครับผมนะ damage อยู่ที่2ล้านเลยนะโอ้โหเด้งไป2ล้านเลยนะครับผมนะแต่ค่าอัพแพงมากนะครับค่าอัพนี่ล่อไป 1.55M นะครับผมเหลือ ประมาณ 1.5 ล้านนะครับโอ้โหโคตรเวอร์นะครับนะขออนุญาตใช้เวลาในการฟาร์มเงินก่อนแล้วกันนะครับถ้ามึงจะ1.5 ล้านขนาดนี้นะครับขออนุญาตฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการฟาร์มเงินมาแล้วนะตอนนี้เงินอยู่ที่ 1,000,072 M นั่นเองนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราอัพกันเลยดีกว่านะครับจอมันบูนะครับผมนะอยู่ที่ 1,500,000 นะครับไป ตูมนะครับกลายเป็น damage นะครับผมนะอยู่ที่2 ล้านนะครับผมนะแล้วก็ระยะอยู่ที่90นะครับเปลี่ยนท่าหรือเปล่ามาดูกัน อ๋อเปลี่ยนท่านะครับเป็นท่าพ่นลูกบอลนะ ค่อนข้างเท่กันเลยทีเดียวนะครับผมนะ นี่นะครับผมนะแล้วก็ยังไม่หมดนะครับขั้นต่อไปนะครับอยู่ที่ 550K นะ ตูมนะครับผมตอนนี้ก็ max แล้วนะครับผมนะ เป็นอะไรที่ตึงๆกันเลยทีเดียวนะครับผม วางตรงนี้ก่อนนะ ครับผมนะอัพทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 3.2M นะครับแล้วก็ระยะที่100นะครับผมนะแล้วก็ cooldown อยู่ที่11นั่นเองนะครับผมนะโคตรตึงนะครับผมนะ ก็มี skill กดด้วยนะจริงๆมี skill กดนานแล้วแต่ผมไม่ได้ใช้นะครับเมื่อมันจะเปลี่ยนรูปไปหรือเปล่านะลองกดดูดีกว่านะครับ ไปนึงนะที่ผมลองอันนี้ก่อน กด อ้าวคืออะไรวะ อ่ะมันคืออะไรอ่ะ skill กด มันคืออะไรวะทุกคน มันเรียกมอนเรียกอะไรได้ป่าวะ ไม่ได้นี่วะ skill กดมันคืออะไรวะทุกคน อันนี้ไม่แน่ใจอ่ะเอามันคืออะไรอ่ะ ฮะ คืออะไรอ่ะ skill กด มันทำให้ข้างเราเป็นอะไรหรือเปล่าวะ skill กดมันดูแบบ อันนี้ไม่แน่ใจนะใครที่รู้นะ Comment บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับ skill กดมันคืออะไรวะ ไม่แน่ใจจริงๆมีอีก skill กดหนึ่งนะแต่เป็นแบบขั้นเล็กนี่อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองขายจอมันบูทิ้งนะครับ damage อยู่ที่2-3 ล้านนะครับผมนะไอจอมันบูขั้นสูงสุดนะครับ ไป ขายไปล้านหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาลองกด skill นี้กันดูนะครับ เดี๋ยวผม up ไปนี้ก่อนนะให้มันเปลี่ยนท่าไปก่อน รู้สึกว่าท่านี้มันจะดูเวอร์เกินไป อ๋ออันนี้จะเป็นท่าหยุดมอนนะครับอันนี้หยุดมอนให้เห็นได้ชัดเลยนะครับผมนะ ก็เป็นหยุดเวลานะครับผมนะสำหรับจอมันบูนั่นเองนะครับแต่ท่าสุดท้ายนี่มันคืออะไรวะ ไม่รู้ทุกคนผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรวะรักเธอหรือเปล่ารักเธอมันแยกยากฉันก็เลยไม่รักเธอแล้วอะไรอย่างงี้เปล่า <laughs> มันคืออะไรอะเนี่ยปังกดไปนี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยวะ อะไรอะ ฮะเนี่ยกดแล้วเนี่ย โหลไม่แน่ใจว่ะทุกคนใครรู้ก็ช่วย Comment บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับว่าจอมันบูเนี่ยไอ้ skill กดสุดท้ายเนี่ยมันทำมันคืออะไรนะครับวางได้กี่ตัวเราลองดูกันนะครับผมนะ ปั๊บ ปั๊บโอ้โหทำไมมันดูเวอร์อลังการงานสร้างงานสี่ขนาดนี้วะเนี่ย เวอร์จัดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเอฟเฟกต์แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ปิดไปนะครับผม มานะครับจอมมารบูนี่ตอนนี้ตั้งอยู่ที่1 2 3 4 5 5ตัวนะครับ5แล้ว6 7 8ตั้งได้8ตัวนะครับผมนะจอมันบูนะครับก็จะมีเอฟเฟกต์ตอนแบบ โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆนะครับนะเป็นเอฟเฟกต์โยกเยกนั่นเองนะครับผมนะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ตึง ตึงจัดนั่นเองนะครับผมนะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ละกันสำหรับการมาลองเล่นลองรีวิวเจ้าตัวของจอมันบูนะครับซึ่งผมก็ยังไม่เคยรีวิวแล้วก็ยังไม่เคยเล่นนะเพิ่งจะมารู้นะครับในคลิปนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่รู้นะครับว่าไอ้ skill สุดท้ายเนี่ยมันคืออะไรนะครับช่วย Comment บอกผมหน่อยละกันนะครับเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือมันทำอะไรได้นะโอเคยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับขอบคุณมากครับผมบายบุย